บทสวดมังคละสุตังเสวนาจจพาลานังปัสิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตมังปฏิรูปะเทสะวาโซจะปุเพจะกบตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิติจะเอตมังคลมุตมังภาหุสัจจนจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังฆโห อนากราจกรรมัรตาเิตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมะจริยาจะยาตกรนารันจะสังขะโหาอนาวัชานิกรรมานิเอตมังคมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจะปานาจะสังมูอปะมาโทรจะธรรมีสุเอตมังคมุตตมังคารวโวจนิวาโตจะสันตุทีจะกัจตังยุตากาเนะธรรมะสาว, ina, มมสวนางังเอตมังคมุตตมัง ันตีจะสวะจัดสตาสามะนาันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตมังคมุตตมังตะโปจะพรมะจริยันจะอริยะสัจจณะทัศนังนิพพานะสัจจิกริยาจะเอตมังขมุตตมังพุทธะโลกะธรรมีหิจิตตังยัตสะและการปติอสังอสกังวิระชังขีมังเอตมังคมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะ สัพพะมปะราชิตาสัพพะโสถิงคัันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทสวดรัตนปลิตยังกิจิวิตังอิทะวาหุรังวาสักเเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสัมังอธิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเถรัตนังปณีตังเอตนะสัจเจนะสมปติคนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตัจขาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะ ตามีนะธรรมทิกิจิอิทัมปีตามีรัตนังปณีตังเอตินะสัจเจนะสุวัติโมนตุยัพุทธะเศโถปะลิวันณีสุจริงสมาธิมานันตะลิกันจะมาหูสมาธนาเตนะสมูนวิชติอิธัมปีรามมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโมนตุเยปุคลาอัฏฐะสตังปัสสาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทะขะเตทะขีเนเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลาณิอิทรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติอุนตุเยสุปายุตามัสาธรรมหีนะนิกามิโนโคตะมะสาสนามหีเตปฏิปตารรมตังวิไัยหะรัธามุทานิพุติงพุทธมานา อิทัมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโงนตุกีนังปุรานังนวังนัตถิสมภวังวิราตะจิตตาญติเกพระวัสมิงเตคีนะพิชาอาวิรุหิชันทานิพันติทีรายถา,ายังปะทีโปอัมปิสังเีรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโงนตุกบทสวดรรมบทสหัทวัน อตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัช,ชาอัตตทันตัสสะโพสัสสะนิจจังสัญชะตะจาริโนเนวะเทโวนคันธโปนมาโรสหพพม,มุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถาลูป,ปัสสะทันตุโนบทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิมิภาสิตะมิทังเตนะปะขวตาชนะตาปัสตารหัตตาสัมมาสัพพเทนะ เฮทะตุมเฮมาอนุสาวเวนมาปรมะปลายมาอิติกิลายมาปิตะกสัมปะทานีนมาตักกะเหตุมานายะฆะเหนมาอากาละปะดีวิตักขีนะมาทิินิจานักันติยามาพัพพรูปะตายะมาสามโนโนครุยะธาตุมมีเฮ อัตนาวะชาเนยญาติอิเมธมาอากุตสราอิมีธมาสาวัตชาอิมีธมาวินยูคระหิตาอิมีธมาธรรมตาสมาธินาอนหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตฐตุม,มีหปัจฉะเหยยาธายะธาตุมเหอัตนาวะชานะเนยญาติาอิเมธมาอคุตสราอิมีธมาอนัวัชชาอิมีธมา วินยูปัสสาอิมธรรมาธรรมตา,มาธรรมทินาหิตายะสุขายะสังวัตนติอัฏฐตุมีหิอุปปัรมปัจชวิหะเลยาถาติบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมะปะมายุงเจรุประนีตัสสนสันติตานาอีตังพยังมรณีปิขะมโนปุญญานิขยิราธะสุขาวะหานิ ปุปานิยติชีวิตมะปะมายังชาดูปะนิตัสสะนสันติตานาอิตังพยังมรณีเปขะมาโนโตกามิสังปัจฉหีสันติเปโขโยทะกาเยนะสังชะโมวาจายะอุทะจิตัสสาตังตัสสะปตตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมานกกะปะปะกะโรติปุญยังธมโมูหเวีลักขันติ ธรรมจาริงธรรมูสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานีสังโสธรรมเมสุจินเนนัตุคติงคัจติธรรมจารีสัพเพสังคารานิจจติยถาปัญญะปัสสติอัานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยถาปัญญะปัสสติอัถนิพินทติทุเคเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยถาปัญญะปัสสติอัานิพินสติทุเขเอสามโควิสุทธิยา